เลยครับมาเลยฮะทีมงานบอกว่าขอจับรางวัลก่อน เอากล่องมาด้วยฮะตอนนี้ผู้ที่โชคดีที่จะรับเสื้อนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ห้าคนนะฮะคุณสุธิดารัตนเอมคุณวิจักรศรีอายุธนะฮะคุณสุริพรทองดีคุณต่อตระกูลอินคตคุณคงคาโทนนะครับคงคาทรปัญญามั่นคงนะฮะเชิญทั้งห้าคนบนเวทีครับแล้วก็ขอเชิญพี่อาร์ตเป็นตัวแทนจับรางวัลผู้โชคดีอีกห้าคนนะฮะที่มาในวันนี้ถ้าไม่มาไม่เป็นไรนะฮะเชิญเลยครับ มาเลยครับเอากล่องมาเลยนะทั้งห้าท่านอยู่ตรงนี้เลยฮะเชิญพี่ไว้พี่กับเท้ากิโต้และในส่วนของเมเจอร์ซีเทคนะฮะบนเวทีขอเรียนเชิญครับ ตอนนี้หนึ่งเซตเป็นเซตสปอนเซอร์ก่อนและเดี๋ยวสักครู่เป็นเซตผู้บริหาร เชิญเลยครับ ตรงกลางเลยนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยฮะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ถ่ายภาพนะฮะ อ๋อเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยว เอ เอ เอส Calling Melody แป๊บหนึ่งนะฮะต้องมานะฮะ ย้ำนะ ซีดียังมีขายจากอุ้มบีนะฮะ ซีดีเพลงยังมีขายจากแกรมมี่จองก่อน pre-order นะฮะหมดแล้วหมดเลยและมีส่วนของเสื้อในราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นจาก Love Sick นะครับ ตอนนี้กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้ขอเชิญในส่วนของผู้บริหารผู้บริหารจาก Love Sick ทุกท่านครับขอเรียนเชิญครับพี่จูเนียร์ครับเชิญครับพี่หมอบิ๊กครับขอเรียนเชิญพี่บริหารนะครับ คุณแม่เอื้ออารีครับขอเชิญบนเวทีครับถ่ายภาพนะครับ พี่ทราย คุณทรายนะครับเชิญเลยครับบนเวทีนะฮะสิบเก้ามีนาคมนี้ตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบเป็นต้นไป และย้ำนะว่าใครที่อยากไปพบกับน้องๆเดี๋ยวเจอกันที่บูธน้องๆจะไปแจกลายเซ็นพร้อมเสื้อด้วยอยากให้ดอกไม้เอาไปให้ที่บูธตรงนู้นเลยนะฮะ เอาเด็กๆขอเฮพร้อมกันนะฮะหนึ่งสองสามเฮ ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เป็นกำลังใจอย่างดีให้กับพวกเราชาว Love Sick รับรองว่าเราจะผลิตผลงานดีๆ
เราเสียงดังกับ Lovesicktheseries นะครับซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองนะครับ และขอบคุณนะครับพี่โอนะฮะยศปานิรันด้วยนะครับนี่นะพิธีกรรับเชิญของเรานั่นเองนะครับ นี่ ว้าว ทุกคนฟินกันไหม